สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการนะครับมุมมองที่ Resilience นะครับคือมีความยืดหยุ่นพร้อมรับมือในทุกสถานการณ์ของความผันผวนนะครับ วันนี้เอาภาพนะครับให้เราดูแล้วสบายใจนะร่มรื่นนะครับมีแสงนะแห่งความหวังคือแสงอาทิตย์นะครับเราก็มีความร่มรื่นนะร่มเย็นจากธรรมชาตินะครับมีน้ำและต้นไม้ เขาบอกอย่างนี้เนี่ย อย่างเงี้ยหลักฮวงจุ้ยดีเลยนะอย่าว่าจะหลักฮวงจุ้ยดีเลยฮะเราดูภาพอย่างนี้เรารู้สึกว่ามันผ่อนคลาย นะการรู้สึกผ่อนคลายเนี่ยแหละครับที่ผมเรียกว่ามันคือ Resilience หรือมีความยืดหยุ่นนั่นเอง มาเรื่องมุมมองบูรณาการนะครับผมได้พูดมานะตั้งแต่ผมทำช่อง YouTube Channel ArjarnSek มานะเมื่อราวเกือบ3ปีที่แล้วนะครับผมพูดว่ามุมมองบูรณาการคือมุมมองที่มองจากเหตุสู่ผลมองความสัมพันธ์เชื่อมโยงของเหตุปัจจัยอย่างเป็นระบบรอบด้านมีความยืดหยุ่นนะฮะขีดเส้นใต้นะครับมีความยืดหยุ่น ซึ่งทุกวันนี้นะเพื่อนผมบอกว่ามีคนพูดกันมากนะเกี่ยวกับว่ายุคสมัยเนี้ยจะอยู่รอดปลอดภัยต้อง Resilience ก็คือมีความยืดหยุ่นนั่นเอง วันนี้จึงมาชวนพูดคุยนะครับว่าใครที่ติดตามรับชมนะเป็น FC ที่ติดตามรับชมผมมาตั้งแต่ทำช่อง YouTube Channel ArjarnSek เนี่ย ต้องบอกว่านะท่านก็ได้ถูกฝึกให้มองนะครับในมุมมองที่ Resilience คือมีความยืดหยุ่นอยู่แล้วที่จะพร้อมรับมือในทุกสถานการณ์ของความผันผวนอยู่แล้ว ที่ผมได้เคยพูดให้ฟังว่าสิ่งที่ผมมองเห็นนะเมื่อปลายปีที่แล้ว 2562 นะครับว่าในปี 2563 มีโอกาสที่จะเกิด วิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดทั่วโลกที่เรียกว่า Global Greatest Depression หรือว่า GGD นั่นเอง เพราะสิ่งต่างๆในโลกใบนี้เนี่ยนะเราไม่สามารถนะที่จะเชื่อมั่นได้เลยนะว่ามันจะเกิด นะและเป็นเช่นนั้นอยู่ตลอดไป เพราะว่าสิ่งที่เกิดปรากฏนะในโลกมนุษย์เราซึ่งเป็นโลกสมมุติของรูปธรรมนามธรรมเนี่ย มันล้วนเป็นไปตามกฎธรรมชาติคือกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ ก็แปลว่าไม่ใช่ว่าเราไม่สามารถคาดการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคต นะครับไม่ได้เลย นะหรือเราจะสามารถคาดการณ์เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ทั้งหมดก็ไม่ใช่ แต่เราสามารถมองนะด้วยการมองมุมมองบูรณาการเนี่ยนะตามที่ผมเล่าให้ฟังแล้วนะคือมองจากเหตุสู่ผลมองความสัมพันธ์เชื่อมโยงของเหตุปัจจัยอย่างเป็นระบบรอบด้านมีความยืดหยุ่นภายใต้ กฎ แห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ทุกอย่างย่อมเกิดมีมาจากเหตุ เมื่อเราสามารถศึกษาย้อนดูประวัติศาสตร์การกระทำต่างๆของมนุษย์สามารถย้อนดูนะครับ เขาเรียกว่าวงรอบวัฏจักรหรือไซเคิล นะต่างๆจากประวัติศาสตร์กลับไปหลายทศวรรษหรือหลายศตวรรษก็แล้วแต่ อย่างสิ่งที่คุณเรดาริโอนะครับมหาเศรษฐีนะครับ ได้พูดเอาไว้ นะว่าคนที่จะอยู่รอดปลอดภัยคนรุ่นใหม่นะ คนรุ่นเยาว์ต่อไปเนี่ยจะต้องมี good character คือมีคุณลักษณะที่ดี หรือผมจะบอกว่ามี skill ทักษะที่ดี ก็คือมุมมองบูรณาการนั่นเอง ผมถึงบอกว่ามุมมองบูรณาการเนี่ยนะผมได้ฝึกสอนเยาวชน ลูกหลานนะครับมาประมาณ ร่วม 20 ปีได้แล้วครับนะ เพราะฉะนั้นคือ good character คือต้องมีทักษะ skill ที่ดีนะจะต้องเป็นคนที่มี self discipline นะมีวินัยในตนเองที่ดี แล้วก็เป็นคนที่ open mind เปิดใจ เป็นคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์ ย้อนดูวัฏจักรวงรอบ cycle ต่างๆ ย้อนดูกลับไปหลายทศวรรษ กลับไปหลายศตวรรษ เพราะประสบการณ์ในช่วงชีวิตคนหนึ่งนะที่เราคิดว่าเรามีประสบการณ์ 20 30 40 แม้แต่ 50 ปีเนี่ยนะครับ มันก็ไม่การันตีที่เราจะไปคาดการณ์พยากรณ์ในอนาคตได้ แต่ถ้าเราย้อนดูประวัติศาสตร์ ศึกษาเรื่องของ cycle วัฏจักรวงรอบ เราจะเห็นว่ามันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งเราจะสามารถคาดการณ์เหตุการณ์ในอนาคตได้นะผมจึงมาพูดให้ฟังหลายครั้งถึง super cycle ถึง long wave นะคลื่นลูกใหญ่คลื่นระยะยาวทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมโลกที่เรียกว่าคลื่น Kondratieff หรือคลื่น K นะครับ วันนี้แหละครับผมถึงย้ำหลายๆครั้งนะครับว่า สิ่งที่เราฟังข้อมูลข่าวสารในปัจจุบันเนี่ยนะครับโดยที่เราไม่เข้าใจเหตุที่มาที่ไปผ่านมุมมองบูรณาการจากเหตุสู่ผลความสัมพันธ์เชื่อมโยงเหตุปัจจัยอย่างเป็นระบบรอบด้าน นะโดยที่ไม่มีหลักในการมองที่ถูกต้องคือสิ่งที่สอดคล้องกับกฎธรรมชาติกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ แถมเราไม่ศึกษาย้อนประวัติศาสตร์ไม่ศึกษาเรื่องของการเกิดของวงรอบวัฏจักร นะเราก็จะไม่สามารถคาดการณ์นะ เรียกว่าเหตุการณ์สถานการณ์ในอนาคต ได้มีความถูกต้องแม่นยำนั่นเอง มันผมจึงใช้มุมมองบูรณาการเนี่ยนะทำคลิปอธิบายเหตุการณ์ปรากฏการณ์ต่างๆรวมถึงนะสิ่งที่ผมคาดการณ์ในปลายปีที่แล้ว 2562 ว่าโอกาสที่จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดทั่วโลกเนี่ย มากกว่า 50% นะจะเกิดขึ้นในช่วงปี 63 เป็นต้นไป และปัจจุบันนะผมก็อธิบายให้ฟังว่าทุกท่านควรจะกระจายความเสี่ยงในสินทรัพย์ที่แท้จริงนะซึ่งผมก็ทำคลิปออกมานะสินทรัพย์ที่แท้จริงคืออะไรก็ดูตามรูปประกอบ ผมได้บอกว่าให้เตรียมกระจายความเสี่ยงในสินทรัพย์ที่แท้จริงนะ ก็ก่อน กลางปี 64 แล้วกันนะกระจายไว้นะเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยนะครับยวดยานพาหนะนะให้เราสามารถเดินทางคมนาคมขนส่ง เรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสารทางออนไลน์นะครับสื่อโซเชียลมีเดีย นะเรื่องของระบบ เงินดิจิตอลนะครับนะเพราะว่าบางทีการช่วยเหลือจากภาครัฐการสื่อสารการทำค้าขายต่างๆจะใช้เป็นลักษณะของเทคโนโลยีดิจิตอลมากขึ้น เพราะนั้นสินทรัพย์นะที่แท้จริงตามอรรถประโยชน์ของมันต้องมีอยู่เทคโนโลยีไม่หายไป นะครับสมาร์ทโฟนโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์เนี่ยนะยังคงมีต่อไป แม้จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจการเงินหรือความขัดแย้งเกิดสงครามอะไรก็แล้วแต่ นะครับแล้วก็รวมถึงนะพวกสินทรัพย์ที่สามารถที่จะปกป้อง ความมั่งคั่งของเราได้หรือว่าสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูงที่สามารถใช้ได้ในระยะสั้นก็ต้องมีให้มัน เพียงพอนะและพอเพียงนะแต่ไม่มากเกินไปอย่างเช่นเงินสดเนี่ยไอ้ fiat currency เนี่ย นะรวมถึงไอ้ตัวสินทรัพย์ที่สามารถปกป้องความมั่งคั่งของเราได้แล้วก็มีสภาพคล่องใกล้เคียงเงินสดอย่างเช่นทองคำจริงๆนะฮะไม่ใช่ทองคำกระดาษ นะสิ่งเหล่านี้นะครับเมื่อฟังจากนักวิเคราะห์ในสหรัฐตะวันตกและหลายท่านนะที่มีมุมมองความคิดที่ลักษณะเรียกว่า systematic thinking หรือคิดอย่างเป็นระบบคิดจากเหตุสู่ผลความสัมพันธ์เชื่อมโยงเนี่ย นะคล้ายๆกับที่ผมพูดเนี่ยเขาจึงพูดคำว่า resilient resilient บ่อย นะพรรคพวกเพื่อนฝูงก็บอกให้ช่วงนี้เขาพูดถึงว่าจะอยู่รอดปลอดภัยเนี่ยต้อง resilience นะคือมีความยืดหยุ่น งั้นสินทรัพย์เหล่านี้ต้องกระจายไว้นะที่ผมบอกไปแล้วนะเรื่องของบ้านยวดยานพาหนะสื่อเทคโนโลยีสมัยใหม่เงินสดที่ดินเพาะปลูก นะเราต้องการอรรถประโยชน์จากมัน เหมือนการลงทุนอะไรก็ลงทุนให้มันพอเหมาะพอสมใช่ไหมไม่ใช่ว่าไปลงทุนซื้อแพงเกินไป นะรวมถึงทองคำด้วย เพราะบรรดานักวิเคราะห์เหล่านี้นะซึ่งโอ้โหผมฟังมาเยอะเหลือเกินนะต้องบอกว่า10นิ้วนี่นับไม่หมดละนะยังมีตกหล่นเลย อย่างที่ตกหล่นก็คืออย่างคุณจอห์นวิลเลียมเนี่ยนะก็ฟังนะ ซึ่งเพิ่งทำคลิปอธิบายให้ฟังว่าเขาก็เตือนนะเรื่องของ เงินเฟ้อที่จะตามมาและจะเป็นเงินเฟ้อมโหฬารได้ เพราะว่าถ้าเงินเฟ้อนะของเฟดเงินเฟ้อเป้าหมายแตะ 2% เมื่อไหร่เงินเฟ้อที่แท้จริงมันอาจจะทะลุไป 12-15% แล้วก็ได้ในสหรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะก็เรียกว่า มุมมองบูรณาการมุมมองที่ resilience นะครับคือมีความยืดหยุ่นพร้อมรับมือในทุกสถานการณ์ของความผันผวนไม่ว่าจะเป็น เศรษฐกิจนะครับถดถอยนะครับเกิดสภาวะเงินฝืด พลิกกลับมาเป็นเงินเฟ้อหรือเงินเฟ้อมโหฬารนะหรือว่าวิกฤตเศรษฐกิจที่ลากยาวเกิดตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุด Global Great Depression หรือ GGD นะรวมถึงอาจจะมีเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติ หรือว่าความขัดแย้งนะระหว่างรัฐต่อรัฐนะครับทำให้เกิดมหาสงครามใหญ่เกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้นะครับคือมุมมองที่ เรียกว่าเราจำเป็นต้องมีนะครับมีความยืดหยุ่นนั่นเองนะ Resilience นะครับ จึงมาเล่าแบ่งปันให้ฟังนะมันทุกท่านที่ติดตามนะในช่องผมมา 3 ปีที่แล้วก็จะเห็นว่าผมพูดเหล่านี้มาตลอดนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตาม นะครับนะเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะผมก็พูดให้ฟังนะมาตลอด นะว่า มันมีโอกาสจะเกิดอะไรมากน้อยเท่าไหร่ นะผมได้คาดการณ์เมื่อปลายปีที่แล้ว มาปลายปีนี้นะ2563ผมบอกให้เตรียมตัวกระจายความเสี่ยงไว้นะก่อนกลางปี64เพราะผมมองว่า มันเพิ่งเริ่มต้นนะขณะนี้ผมมองว่า 80% มันยังไหลล้อไปกับคลื่น super cycle คลื่น ระยะยาวของโลกอยู่นะ ดังนั้น ทุกท่านนะควรจะมีมุมมองบูรณาการมุมมองที่ Resilience คือมีความยืดหยุ่นแล้วก็สอนไปถึงลูกหลาน อย่างที่คุณเรริโอพูดถึงนะครับต้องมี good character นะต้องมีวินัยที่ดีนะมีเปิดใจกว้างรับฟังนะครับอย่าเชื่อในประสบการณ์นะที่ตัวเองมีมาว่าจะสามารถเข้าใจอนาคตได้นะครับ ก็ขอให้ฟังพินิจพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ